โอเคครับ ต่อไปเป็นประสบการณ์นะครับ ที่ผมใช้มา ตั้งแต่รับรถมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ยางยึดเกาะถนนดีนะครับ เพราะว่าผมไปขับที่สนามฝึกซ้อมคือวิ่งกันแบบว่าสุดๆนะครับ ยางก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับ เกาะถนนนะครับ ผมว่าก็คงใช้ยาวๆนะ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องโช้คหน้านะครับ บอกตรงว่าโช้คหน้านิ่มมาก ยุบตัวได้ดีนะครับ แล้วก็เวลาเรากดเบรกหน้าแรงๆอะครับ ตัวโช้คอะจะยุบค่อนข้างนุ่มเลยครับ ผม ก็เนี่ยดูจากตัวรอยอะลงมาถึงนี่เลย แล้วก็ยังลงได้อีกนะ เวลาเจอทางขรุขระหรือว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็คือผ่านได้ดีอะแต่ว่าโช้คหลังเนี่ย ถ้าค่าเดิมโรงงานผมให้ผมเคยบอกครับ มันแข็งมากนะ คุณต้องไปปรับเองตามแบบว่าน้ำหนักตัวของคุณนะครับ ว่าอันนี้เป็นต้องปรับให้ตามน้ำหนักของตัวเองนะ ระบบเบรก ABS ครับ เวลาเพื่อนมาขับขี่ไปครับ มันจะมีเสียงที่ตัวดิสเบรกครับ น่าจะเป็นเรื่องของตัวผ้าเบรกกับตัวจานที่มันสัมผัสกันนะมันจะมีเสียงนิดหน่อยครับ แล้วก็เรากดเบรกอ่ะ มันจะมีเสียงระบบ ABS ทำงานนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ขึ้นมาที่ระบบไฟหน้า ก็คือถามว่าขับกลางคืนอ่ะเพียงพอไหมผมว่าเพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเกิดต้องการไฟสว่างมากไฟหน้าเดิมๆอ่ะเพียงพอละ ถ้ายังไม่พอก็ยังมีสปอตไลท์คู่หนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าผมใช้งานบ้างไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสปอตไลท์วิ่งจริงๆแค่ไฟหน้าเนี่ยผมว่าพอละแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ มันจะมีเสียงติ๊ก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 ตลอดเวลาเราเปิดก็ถือว่าดีนะครับ ผมชอบตรงนี้แหละ มันเตือนให้เรารู้ว่าเราเปิดทิ้งไว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของเบาะนะครับ ผมส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันแข็งสำหรับผมนะ แต่ว่ามันนั่งสบายไหมมันนั่งสบายนะครับ ผมเป็นคนตัวสูง 167 นะครับ แล้วก็ช่วงขาผมไม่ได้ยาวมาก มันเลยทำให้ position การนั่งของผมอ่ะ มันไม่ได้ชนด้านหลัง 100% นะครับ มันจะมาสูงสุดอะประมาณเนี้ย ขาผมว่าสุดละ ยกเว้นผมจะขยับขาไปแปะด้านตัวพักเท้าด้านหน้านะครับ ผมถึงจะแบบว่าขยับก้นมาถึงตัวกลางพักหลังเนี่ยได้นะครับ แล้วก็ตัว เรื่องของเบาะเหมือนเดิม คือความสูงของเบาะนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเทียบเนี่ยรถจอดปกตินะครับ เพื่อนเห็นว่าตรงเนี้ยมันสูงสุด แล้วก็ไล่ลงมานะครับ แล้วจุดต่ำสุดของเบาะครับ มันคืออยู่ด้านหน้าเนาะโอเค เวลาทีนี้ถามว่าผมสูง 168 หรือคนที่หรือว่าตัวสูงไม่เท่าผมอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถขี่ได้นะ เพราะว่า ตอนเวลาขับขี่รถวิ่งไปครับ คุณไม่จำเป็นต้อง เอาเท้าลงพื้นอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาจอดอ่ะ คุณขยับมาครับ มันถึงมานั่งตรงส่วนหัวเบาะเนาะแล้วก็คุณสามารถเอาเท้าเนี่ยลงพื้นได้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ถ้าใครได้ดูคอร์สขับขี่ปลอดภัยผมไปฝึกนะครับครูเขาจะสอนว่าเนี่ยเวลาเราเอาเท้าลงอ่ะลงข้างหนึ่งให้รถมันเป็น สามเหลี่ยมนะครับ มันก็จะดูมั่นคงกว่าการที่คุณเอาลงสองข้าง คุณเอาลงสองข้างแล้ววางไว้เต็มเท้าเนี่ย มันค่อนข้างจะบัลเล่นะครับ มันอันตราย นะครับ